เป็นรถไฟฟ้า3ล้อรุ่น TTS นะครับ แนะนำปุ่มใช้งานนะครับผม อันนี้จะเป็นคันเร่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มเดินหน้าถอยหลังนะครับ ปุ่มบนนี้ปุ่มล่างนี้จะเป็น speed ความเร็วนะครับ จะมี3ระดับนะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นการเปิดไฟหน้านะครับ ที่มีรูปไฟนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ไฟเลี้ยวนะครับ ซ้ายขวานะครับ ส่วนข้างล่างนี้จะเป็นแตรนะครับ ตัวนี้จะมีเบรก ทั้งเบรกหน้าและเบรกหลังนะครับ เบรกมือนะครับ แล้วก็จะเป็นเบรกเท้านะครับ สามารถเลือกใช้งานได้หมดนะครับ ถ้าเราจะล็อกเบรกปุ๊บเรากดก้ามเบรกลงปุ๊บแล้วก็กดปุ่มนี้ลงนะครับ นี่ครับคือล็อกเบรกไว้นะครับ ส่วน ตัวนี้ จะเป็น ก้านเกียร์ slow นะครับ เวลาขึ้นเนินสูงๆนะครับ เราสามารถกดลงได้ กดลงปุ๊บมันจะเป็นการเพิ่มกำลังนะครับตัวนี้ เวลาใช้งานปกติให้ดึงขึ้นนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นเบรกมือนะครับ เวลาจอด เรา ดึงเบรกมือขึ้นเลยล็อกนะครับ ป้องกันรถ ลื่นรถไหลนะครับผม เวลาใช้งานให้เรากดลงเลยครับ ส่วนตัวนี้ก็สามารถเปิดท้ายเป็นกระบะได้นะครับ จะมีที่เก็บใส่ของนะครับ อันนี้สามารถเปิดตรงนี้แล้วก็ดึงสลักตรงนี้นะครับ แล้วก็ดันเบาะขึ้นครับ เปิดเป็นกระบะใส่ของได้ครับ เราพับเก็บกดลงนะครับ การใช้งานนะครับ บิดสวิตช์กุญแจปุ๊บ หน้าจอขึ้นไฟขึ้นพร้อมอย่างนี้คือพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ให้ปลดเบรกลงให้หมดเลย แล้วก็ บิดคันเร่งไปได้เลยนะครับ